เห็นเงียบๆ เรื่องแฟน ไม่ใช่ว่าโสด ชีวิตจริงใจฟูไม่เบา สำหรับนักแสดงสาว ฝน ศนันธฉัตร ธนพัฒน์พิศาล ได้ออกมาเปิดใจชีวิตรักกับหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาปีกว่า โดยฝนกล่าวว่า "อย่างที่บอกว่าหนูไม่ค่อยคบคนในวงการ พอเป็นชีวิตส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยมีคนไปตามหรือรู้เท่าไหร่ ก็เป็นเพื่อนๆ กันมาค่ะ ไม่ได้ปิดค่ะ แค่ไม่ได้ลงรูปคู่เฉยๆ แต่เราก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติเลย ไปกินข้าว ไปแฮงเอาต์ แต่แค่ไม่ได้โพสต์รูปคู่ลงเท่านั้นเอง คบมาเป็นปีแล้วค่ะ ใครถามหนูก็เม้าธ์ตลอด หนูไม่เคยปิดเลยถามว่าคาดหวังความรักครั้งนี้แค่ไหน หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูยังเด็กอยู่มากเลย ยังมีเรื่องที่อยากทำที่เป็นของเราเยอะมากๆ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องคาดหวังอะไรกับช่วงอายุ เพราะยังมีความสุขกับความเป็นตัวเองอยู่ฝน ศนันธฉัตร คบหนุ่มนอกวงการไร้รูปคู่ข่าวสดบันเทิง